เขามาแสดงในงานเสวนาที่มีชื่อว่าในนามของสัตว์ป่าที่ตัดมาจากประโยคทองของสืบนาคเสถียรที่เขามักพูดในที่ประชุมทุกครั้งว่าผมขอพูดแทนสัตว์ป่าตราบจนเสียสละชีวิตเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะมาก เพราะว่า อย่างอย่างอย่างรูปที่ผมไม่เห็นเนี่ยฮะอย่างนกยูงหรือว่าควายป่าเนี่ยเมื่อก่อนนี้โอกาสที่เราจะเจอเนี่ยน้อยมาก แต่ตอนนี้ประชากรมันเพิ่มจำนวนขึ้นมากก็เพราะว่า คนที่ทำงานในป่าห้วยขาแข้งตอนนี้เขา เขาค่อนข้างจะรู้ ถึงสิ่งที่พิสืบทำไป
แบกชีวิตไม่พ้น น้ำท่วมเทียมยอดป่าฝน
แม้จะยังไม่มีชื่อแต่เพลงของมาโนชพุตานที่แต่งเพื่อบอกเล่าชีวิตและงานของสืบนาคเสถียรก็จับใจผู้ฟังที่ผ่านมามาโนชยังเคยพูดแทนสัตว์ป่าและผืนป่าเสมอผ่านประสบการณ์ท่องเที่ยวท่ามกลางธรรมชาติเป็นการทำงานเพื่อผืนป่าทางอ้อม
สุดท้าย ได้สบสายตาสัตว์ลมสิ้นใจ
มันเป็นเพลงที่สำหรับคนที่ต้องรู้จักคุณสืบจากจากเรื่องราวต่างๆเขาพอสมควรแล้วเพราะว่าผมจับเอาเหตุการณ์ตอนที่เขาไปช่วยชีวิตสัตว์ป่าที่เขื่อนเชี่ยวหลานนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ไม่ได้รู้จักเรื่องราวนี้มาก่อนก็อาจจะจะตามไม่ทันว่าผมพูดถึงเรื่องอะไรแต่สิ่งที่ผมว่าเราควรจะให้ความสนใจ ผมว่าไม่ใช่เรื่องที่เขาฆ่า เรื่องเขาฆ่าตัวตายผมว่าเรื่องที่เราควรให้ความสนใจคือ คือเรื่องที่มันเผชิญเฉพาะหน้าอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องวิกฤตของ ของป่าของสัตว์ป่าของสิ่งแวดล้อมซึ่งมันเป็นเรื่องของทุกๆคนอยู่แล้ว
การเผยแพร่แนวคิดของสืบนาคเสถียรผ่านงานเสวนาเพื่อการอนุรักษ์และงานศิลปะแขนงต่างๆในโครงการ ยี่สิบ ปี ยี่สิบ วันสืบนาคเสถียรนอกจากเตือนความทรงจำถึงวีรบุรุษเพื่อผืนป่าตะวันตกแล้วยังมุ่งปลุกจิตสำนึกให้ทุกคนเห็นคุณค่าของผืนป่าที่แท้จริงด้วยน้ำอ้อยจำจิตทีวีไทยรายงาน
หลายปีมาแล้วนะ